ได้เวลาของงานศิลปะกับพี่อาร์มกันแล้วครับวันนี้มาสนุกกับการปั้นกับพี่อาร์มกันนะครับวันก่อนพี่อาร์มไปอ่านนิทานมาเรื่องหนึ่งครับเป็นเรื่องลูกหมู3ตัวถ้าวันนี้สอนการปั้นลูกหมูเนี่ยก็แปลว่าน้องๆก็จะได้เทคนิคการปั้นลูกหมูนะครับซึ่งก็เอาไปปั้นต่อเนื่องกันได้หลายต่อหลายตัวด้วยกันถ้าพร้อมแล้วมาดูกันเลย ก่อนอื่นนะครับพี่อาร์มก็จะนำนะครับดินน้ำมันมา1ก้อนครับเป็นสีชมพูเล็กๆแบบนี้นะครับพี่อาร์มก็จะนำมากดลงไป ให้ด้านล่างนี้เรียบนะครับแบบนี้ครับจากนั้นเช่นเดียวกันนำสีเขียวนะครับมา1ก้อนแล้วก็กดลงไปเหมือนกันนะครับ ในส่วนนี้2ก้อนนี้พี่อาร์มจะนำมาประกบติดกันครับเพราะว่าพี่อาร์มจะทำให้เหมือนกับว่าเป็น ตัวส่วนของตัวนะครับ แล้วก็ส่วนของ เสื้อเป็นแบบนี้นะครับคือเขียวอยู่นี่ครับแล้วก็ชมพูนะครับจากนั้นขั้นตอนต่อมานะครับพี่อาร์มก็จะใช้สีเขียวครับเป็นเส้นเล็กๆนะครับ แล้วก็นำมาแปะนะครับทับในส่วนนี้ลงไปเพื่อให้ดูคล้ายกับเป็นส่วนเอี้ยมนั่นเองละครับ จากนั้นก็เติมหน่อยครับเช่นเติมกระเป๋านะครับด้วยครึ่งวงกลม เป็นอีกสีหนึ่งนะครับอาจจะตามด้วย จุดเล็กๆนะครับ ตรงส่วนของกระดุมเพื่อให้เกิดความสวยงามนะครับ จากนั้นก็ตกแต่งในส่วนของแขนขากันต่อครับปั้นสีชมพูนะครับ เป็นก้อนเล็กๆแบบนี้ครับแล้วพี่อาร์มก็นำมาแปะไว้ด้านข้าง ทำแบบนี้2ชิ้นนะครับ เพื่อให้เป็นส่วนของแขนของเจ้าลูกหมูนะครับแล้วเราค่อยใช้นิ้วของเรากดเข้าไป ให้ ยืดออกมานะครับเหมือนกับเป็นส่วนของ กีบนะครับหรือว่าตัว เท้าของเจ้าลูกหมูนะครับ ทำแบบนี้2ด้านเลยครับจากนั้นพี่อาร์มก็จะนำสีน้ำตาลกลมๆครับมาแปะลงไปด้านล่างเพื่อแทนส่วนของ เท้าเจ้าลูกหมูนะครับให้มันดูอาจจะเป็นดูเป็นตุ๊กตานิดหน่อยนะครับคือมีตัวแล้วก็มีขาสั้นๆนะครับจะได้ดูน่ารักนะครับได้ตัวเรียบร้อยแล้วครับแบบนี้จากนั้นขั้นตอนต่อมานะครับพี่อาร์มก็อาจจะใช้เป็นสีชมพูเล็กๆครับ เราก็แปะลงไปที่ข้างหลังนะครับอาจจะพันเป็นขดๆแบบนี้ก็ได้ นี่นะครับได้เป็นหางของเจ้าลูกหมูด้วยจากนั้นเราก็พักเอาไว้ก่อนครับ ขั้นตอนต่อมาครับพี่อาร์มนำสีชมพูนะครับมาปั้นเป็นก้อนกลมๆอีกหนึ่งครั้งนะครับจากนั้นก็ตามด้วยก้อนกลมๆ แปะกดลงไปแทนจมูกครับผมอาจจะใช้ดินสอนะครับกดลงไปให้เป็นรูนะครับเพื่อเป็นรูจมูกของเจ้าหมูน้อยนะครับตามด้วยสีขาวครับปั้นเป็นก้อนกลมๆแล้วก็พี่อาร์มก็แปะลงไปแทนส่วนตานะครับตามด้วยสีดำเล็กๆครับนี่ จากนั้นขั้นตอนต่อมาครับพี่อาร์มก็นำดินน้ำมันนะครับสีชมพูมาปั้นให้เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้แล้วก็ตามด้วยการกดลงไปที่หัวนะครับ ได้แบบนี้แล้วเราก็สามารถใช้ดินสอนะครับ มากดในส่วนของปากได้อีกเล็กน้อยนะครับ พอได้หัวเรียบร้อย เราก็นำมาประกบกับส่วนตัวครับ เท่านี้เราก็ได้เจ้าหมูน้อยอีกหนึ่งตัวกันแล้ว ได้มาแล้วครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าใครอยากจะไปสร้างเป็นนิทานจากการ์ตูนปั้นแบบนี้ ก็สามารถทำได้ครับ เขาเรียกกันว่า stop motion นะครับเอาลองไปทำกันดู แล้วก็ถ่ายภาพบรรยากาศส่งมาฝากพี่อาร์มกันก็ดีเหมือนกันนะครับ